คงไม่ไหว น้องควรร้องไห้ บางแต่ต้องไปกินน้องแพ้ ไอ้ผู้แพ้ ไม่แน่ใจมัน ไม่อาจหาหัวใจพิการได้ยืนขาสั่นลงหาเลย โอน ขอไปสนวันนี้ไอ้คนที่คนภาษาขอไปสนวันนี้ไอ้คนที่คนภาษาหรือไอ้ไปแม่น้องตามพี่น้องไปซอยน้องของเฮาแม่โอ้ยพอยังเอามาสอนเวลาบอนไทยแต่ตัวน้ำตาไหลคงนั้นไม่ไหว ทำลายงาน ขอบคุณยังจำสด ขอบคุณยังจำสดใจแค่ใจเชิดใจงานแต่งหัวใจแม่หัวแดงแล้วอายในไหนที่ตั้งแต่สองมือพี่น้องฝากสองซอยอายจ้าหัวใจอ่อนภายมาเจ้าเอิ้นฟังเบาเบา ทางใจ ว่า มา เด้อ มา เด้อ มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญ เอ้ย
นาฬิกา บอกเวลาชั่วโมงนาที หัวใจรักพี่บอกเดือนปีที่คอยพบเจอ ใจพี่สั่นถ้า หากวันไม่ได้ มาเจอ คิดถึงเสมอ อยากมาเจอทุกนาที แสงทองจันทร์เพ็ญที่ล่องลอยเด่นกลางฟ้าราตรี คอยคิดถึงนางแก้มบางความในใจพี่ รังเกียจเฝ้าคนดี รำคาญมากไหมคนดีหากแม้นพี่เฝ้าเที่ยวมา อยากเห็นหน้าเจ้าอยากเห็นความสุขจะประสงค์จากทางดอกหัวใจพวกนั้นเอาสิห่างเด้อว่าสิห่างแค่ได้ห่างกันไกลมันเป็นที่เราทางคิดว่าท่านเสนอ โอ้เพียงเห็นหน้า เจตนาที่จะทำวันใจ หากว่าน้องมีใครอยู่ในใจต้องขอโทษทีรู้อยู่ว่าเจ้าคงสวยคงร่ำรวยคงมีมากมีอยากจบหรือจะสู้เศรษฐี พี่รู้ดีแต่ก็เที่ยวมา ใจเดี๋ยวว่ามือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยก็อยากแก้เปิดใจ ผู้อยู่อาที่มันใจตั้งคือต่อมาเป็นต่ บอกน้อยยังบ่เห็น เข็มนาฬิกา เวลาช่วงนาที ผ่านไปหลายปี ท่าทีน้องยังเฉยเมยในตาที่สดใส เขาทำใจเลยสอบใจแล้วเอ่ยช่างไม่ขอคำเฉลยถึงเธอจะเย้ยพี่ก็อยากหา เห็นหน้าที่เห็นมือละไม่สดใสเล็กน้อยพอกินแซ่บแต่ละวันส่วนนอกนั้นแล้วแต่เสียใจสำหรับคนคือฉัน ได้แค่มอง ก็บุญแล้ว ขอบคุณมาลัยจากคุณแม่กุหลาบด้วยนะครับขอบคุณผู้เอกกี้ศิลปินภูไทยด้วยครับ
ผู้ข่าเอามาหลอดผู้หน้าตาดีลูก
อยู่ในใจคิดว่าแนวใดลูกหลาน
เรื่องนั้นเป็นท้องเองยังบ่ทันได้คิดดอกพะยะค่ะเสด็จพ่อ
อืมเป็นหยัง
แต่หม่อมฉันคิดละเด้เพคะ
เอา
โอ้ย
สร้างว่าเถอะ
สิมาคิดจังไดเนาะเจ้าของยังเป็นเด็กน้อยอยู่แหม
พ่อหยังสิคิดบ่ได้เพคะแต่เขียดจะหน้ามันยังมีครูเลยเพคะ
โอ้ยอันนั้นมันก็เขียนจะหน้าสะดอกเออ
พระองค์เบิ่งที่ล่ะเพคะคนก็ยังมีครูคนเฒ่าก็ยังมีครูเป็นหยังหนูสิบ่มีครูบ่ได้
เป็นหยัง
ลูกหลานคิดหยังลูกหลาน
พี่ใจเย็นๆมันถึงเวลา
แต่หม่อมฉันคิดละแม่เพคะเสด็จพ่อ
คิดหยังล่ะลูกคิดหยัง
หม่อมฉันคิดว่า
พระธิดาคิดว่าอย่างเอา
หม่อมฉันคิดว่า
คิดว่าจังไหนเนาะเนาะ
หม่อมฉันคิดบ่ออกเพคะ
โอ้ย ไปถามฟังกันโดนเสด็จพ่อ
อะไรลูก
ลูกว่ามื้อนี้มีแนวสิมาทูลนำสนองพะยะค่ะ
มีหยังลูกหลานพระองค์ยืมมือใดว่ามา
หม่อมฉันบ่เพคะ
บ่แม่น มื้อนี้ลูกได้เห็นว่าวดอกไม้จนงามงามอยากให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ทอดพระเนตรพะยะค่ะ
เฮ็ดว่าวขึ้นอีกแล้ว
พะยะค่ะ
งามอยู่ตอน
โอ้ยเฮ็ดเบาแล้วๆสักเบาอยู่มัดขึ้นบ่องค์
เออ ว่าไปแล้วเนาะ
แม่นอยู่หรอกใกล้ปิดฤดูกาลเปลี่ยนวาวอยู่หาโตล่ะ ขึ้นดีปะ
ว้ายคือดีคือหยังนี่
ว่า
เออ
ทักแข่งกันวะ
กับไผอ่ะ
กับผัวบอมสันนี่เลย
ผู้ใดผัว
นี่เด็กก็เล่นเดี๋ยวไม่เห็นจุ่มนั่งอยู่ข้างมอนิเตอร์
น้อยๆเนี่ย
เออ
โอ้ยจะว่าเถอะ
สักจะไหนสักเอาในทางนี้
มันมาแม่น ครับปีกันได้ เอาดิมาสาวน้อง
ใจหน่อยไม่เอลดีเนี่ย บ่คือเดี๋ยวเสด็จพ่อดูแล้วมาสิขออนุญาตพระทหารเสนามาทั้งหลายนี่ออกไปเรียนวาวอยู่นอกเวียงนอกวังนี่บ่พะยะค่ะ
จักไปเล่นว่าวว่าติลูกหลาน
พะยะค่ะ
ว่าจะได้ลูกลูกไปบ่
ไปพ่อกับแม่ก็บ่ว่าดอกลูกหลานแต่ว่าไปก็อย่าพากันอยู่ค่ำอยู่มืดเด้อลูกเด้อ
โอ้ยบ่ทันได้คำดอกพระเจ้าค่ะซักแล้วแล้วก็สิพากันมาพระเจ้าค่ะ
เครื่องหมายหลอดว่าเสด็จแม่อุ้งอิง
เพคะ
ไปน้ำพีบ่น้องหลา
หม่อมฉันมาไปนะพระองค์ดอกเพคะ
เอ้าคือสิว่าไปคนบักหลายมื้อนี้
ฉันจะไปเต้นหมอลำซิ่งเพคะ
ขันสันผู้ล่าดีกว่าพยาค่ะเสด็จพ่อ
ไปใส่โลลาได้แดดมันสองก่อนเด้อ
แม่ ปามาหลอดมา
เดี๋ยวเสด็จพ่อเสด็จแม่พวกขามีเนี่ยมาแจ้งพระเจ้าค่ะ
ที่เรื่องอะไร
ขออนุญาตแจ้งพี่แจ้งน้องที่น้องที่
ฝันไม่ไกลใจเกินร้อย คอยหวังมีตัง ทาง อย่ารอวาสนา บ่งอมือเข้าบ่งอเท่าหลัง บ่ ทางใจนั้นเป็นทอง ว่าเป็นพี่ ที่เคียงควาน หอนไปเรื่องการไกล อย่าเพิ่งไป สิมา ช่วย บัดหา สวยยังมี น้อง อยากเรียวไรทะเลาะใจใครสุขเกิดมาเพื่อสู้จะอยู่ทางเสมอ เปิดนาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอด้วยเธอว่าฉันรักรู้ น้ำตารินที่ต้องกันเพื่อน ก็ต้องเพื่อน ว่าก็ ยอมพลี ในตอนนี้กันตะกอนในตอนนี้กันตะกอนไม่ได้เป็นพี่น้องเรา สาวก็ได้สกลไอ้เนี่ยสายเข้าไปมามามาด้วยโอ้เงินเก็บมีสำหรับรอยโอ้เงินเก็บมีสำหรับรอยอยากจะร้อยยังพี่น้องคนเป็นนักแม่เราแรงแต่อยู่ขวาพี่แดงทำด้วยก็อยู่นี่จะเรายังไงของเรายังจะถูกสเกตที่เด็กไม่ได้ อาณามากมายยังไรกันฉันมันเรารู้ใครใครก็อยู่จะทนเอาบ่อยตั้งเท่า อย่ามาตามสู้ทุกอย่างมีเพียงเรา ไปสู่เขามันต้องมาจะประคอง แสนลำเค็ญเป็นความใจคนจนเกลียดว่าคน คนเกลียดคนตามสบายอย่ากลัวพี่อย่ากลัวจะเกินตัว เป็น ก่อนที่ไกลแรงใจยังไงก่อนที่ไกลแรงใจยังไงก็ได้แต่รอให้ทำแต่ประมาณแต่พี่นั่นค่ะศิลปินที่นั่นใจอยากใจออกม หากผู้ชาย คงอาย
ปากลูกสองต่อการกระลำต่อที่ อาทิตย์ศรีอุทัย
โอ้ยนอนไอเสียงคนห้องเขาเซลกันมวนเสียงคนห้องเขาเซลกันมวนขบวนขึ้นถึงว่ากันเจ้าแตงดองเห็นแต่น้องเขาคุมยังหลักฐานแต่วันโบราณที่โลกนี้ทุกที่มาได้ทำวันของแกงสายนั้นตุ้มตุ้มตุ้มเจ้าฟังนี้ส่วนมาพี่สุดที่ทดมาทั้งวันแต่เพื่อเอาในตัวเขาเพียงเขาบอกคำบวชน้องสังขออยู่มันประมาณว่ากันหนักคนนี้แต่มามีประเทศที่เขาได้สตรีเป็นมาต่อกันแต่พ้องแต่ไปได้มาให้คนเหลือใจหยุดยั้งตื่นแต่ไหนโอ้วันในทุกไปพอจะได้ป่าตุ้มนั่งขอจะนั่งตกที่ใกล้ลงมา วันปราเมื่อรักกันตรงทางใจ จงสุขใจกับรักไม่เธอ ที่เสียงตื่นจากผู้ผิดหวังนั้นตามเชยตกเป็นเฉลยแอบมาร้องลำพันสุดตะวันไม่เห็นเขานั้นหัวข้อแทนโอ้น้องแฟนตัวแฟนคนเดิมรู้ไหมหนอว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมาเยินเกินตกเป็นเกินเป็นก็เคยอยู่ เสียงเขาโห่ว่ามาเจอฟันเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า น้ำตาพี่เขานั่งให้กันดาพี่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำตังหลังให้นาง จงเป็นสุขเถิดเอ้ยจงสุขีเถิดนา ทั้งอ้อยหัวใจตับตึงทั้งอ้อยหัวใจตับตึงแต่แล้วบอกให้หัวใจเต้นกระจายจบที่ไรไม่แต่ไปดอกมันพังไปหาคนบ่มีใดถึงกันในก็เธอกันมากันหัวเป็นลูกหนีแต่ส่วนของน้องผู้เดียวรักเดียวแต่งเดียวเอาแต่เขามาทีหลังก็ยัง เอาเด้อสุดไปคว้าเป็นพานเอาเด้อสุดไปคว้าเป็นท่านมาในฟังงานก็เราให้ของฟังว่าเสียงก็ร้อนจากที่คนที่ว่าให้ยิงคนสวยเป็นมาก่อน ดีนะฟังอ่อนโผล่ลงนอนเทียนตะวัน ขอให้ฟ้า น้องจงที่รังเสียงจากโหยบานแต่เสียงของฟังทีเจ้าสุขีส่วนที่ต้องชักชวนความสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกเป็นสักขีจากผู้แพ้รักยังตระหนักเกิดความหวังดีสละแล้วจากนี้ไม่มีขอดีจากใจใจเรารักไม่น้อยน้องพาใจน้องน้อยไม่น้อยน้องพาทางพวกมันจากความจำตั้งมาถึงมันกระทบแต่มีไปเอาละจนถึงความก็แท้หมดแล้วโอ้ยทางนี้ ขอบคุณนะที่ขอให้รับด้วยรับด้วยสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไปต่อที่ศิลปินเอก
ไอ้เป็นผู้น้อยไอ้เป็นผู้น้อยอายุไม่ ขี่มอเตอร์ไซค์กันเก่าเขาไม่แล ที่อัพคันโตโตโยต้ามางามแท้ อาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเช้าแล อาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเช้าแล มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกลำ คุณก็เติมน้ำจากหัวจนหัวแดง ปิกอัพคันโตโตโยต้ามาข้ามแสง ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ฮะ เขาที่รถรับส่ง ชมยงลืมสอนไทยรอ เขามียศมาอวด เป็นตำรวจร้อยที่มีดาวจบในร้อยมันมากมากไม่เบา ส่วนตัวเราราชภัฏพอกับเธอ ตาผู้น้อยน้ำตาผู้น้อยหน่อยย้อนย้อน อยากจะมีรถปิกอัพขับเดินเธอ มอเตอร์ไซค์หักมอเตอร์ไซค์หักเข้ามาเมิน อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ เอาคนโสดคนโสดขอเสียงดังๆนะเด้อ พ่อกันยุบตาขาดยุดจะไล่นะครับ เขามีรถรับส่ง ชมยงลืมสอนไทยรอ เขามียศมาอวดเป็นตำรวจร้อยที่มีดาวจบในร้อยมันมากมากไม่เบา ส่วนตัวเราราชภัฏพอกับเธอ น้ำตาผู้น้อยน้ำตาผู้น้อยหน่อยย้อนย้อนอยากจะมีรถปิกอัพขับเดินเธอ มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามาเปิด อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ ขอบคุณครับ ไปต่อที่อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพง
เสียงแคนอายเป่าขึ้นลายเด้อมาลำลองยาวกันจากเด้อใจผู้บ่าวกันจากเด้อใจผู้บ่าวบ่าวแก้ว เขาเป็นภาษาแค่ เตร ตอยสาวเอ้ยมาคอยบอก ต่อ ต่อยมาคอยเอ้ยมาผู้ใด เตร เตร หาแท้บ่เคยเปลี่ยนใจ ได้กะสร้างนักคนโก คนโกละโทโทฟังเอยาหัวแต่โกละลำไทยของคน จำจนจนเมียคนมาปอเอาเพื่อของเราแอบจบเป่ามา ย้อนไปมาไอ้นางเอ๋ยอยากจะย้อนไปว่าไอ้นางเอ๋ยอยากเป็นเคยของแม่จะดีเพียงแต่ว่าตอนดอนเอียงเจ้าแต่ดอยากที่ตอนนั้นจะจองประสบการณ์อย่างประเทศไทยเป็น
พี่เอ๋ย จากนั้นพระอินทร์ก็เวลาเสด็จพ่อเสด็จแม่ ปฏิหันมาจากลำดับเป็นเวลาอีกต่างไป เวลานั้นพระพิฆเนศในพระเดชอยู่ตรงหน้า พระเอ๋ย
สวัสดีค่ะ ผมดูอยู่แล้วเป็นพวกเขาแต่ก็เป็นแฟนเรา การจากเกิดยังลายก็เลยเอาบาปบาปสร้างมันบอกว่าไทยบาปว่าแตกสลายแต่มักคงดอกเด้ไว้ว่า น้องตาน้องรอเฮียมาเด้อ เอาจ้าขอเธอไว้มาเลยสิบอดดอกยิ้มไปที่ท้องตาย ทางคอยมาต่อยกันนะ ขอบคุณค่ะ ผมไม่ได้หัวใจเป็นความเป็นจังหวะเป็นว่าป่าเป็นว่าบ่ปานสั่งลงพักแต่มันสั่งเกินหาใจที่ทำลายก็บอกยากบาปกบาปพยานหน้าที่ตั้งทุกอย่างเอามาโลด เอามา โลด สวัสดีโลดให้เฮาตั้งแต่ยามได้ ทำไม ทำไมขอให้น้องเป็นตัว ที่ไอเห็นว่าไม่บ่แลเลย ก็อยู่คืนนี้หาลัก บอก ก็เป็นไปวันเก่าก็ตั้งแต่งานแต่มันเสียหลักตั้งแต่เริ่มต้นมาคนเดียวอยู่ซอยอยู่ซอยและอยู่ซอยอยู่ซอย จะพอดังกล่าวเกิดมาทุกคนกล่าวแต่ถ้าปากแต่ฉันกินหอดเจ้าจะกอดก็กอดก็ได้จะบายก็บายก็ได้ลอยมาไม่ไหวมาหาดอกลอยก็ยามา เดิมมา ดอก ใจก็มันไป นั่นเอาแบบนี้ต้องดีท่านเลย เอาผ่าแน่ก็ท่านนี้นะทำไมให้เป็นเรื่องก็มีพี่ทำไมให้เป็นเรื่องก็มีใครแค่ต้องเป็นแผ่นดินตัว ฉันมี
มาฝากลงส่งต่องานก่อนล่ำทีหมอลำสาวเสียงแจ่ม แอนสกาวเดือน
สวัสดีค่ะ ฉันเสียแล้วไม่มีเมียใหม่อย่าอยากน้ำใจในเมื่อจะอยู่ทั้งคนขอร้องนานนะอย่าให้น้ำตาร่วงหล่นเพราะผู้ชายหนึ่งคนที่ฉันรักปานดวงใจ ถ้าจำได้ไหมให้ตายดีกว่าความแล้วความบ้าแล้วคนอื่นก็ให้ทำตอนชีวิตที่เหลือฉันไม่อยากคิดอยากจำเอาความเจ็บช้ำต้องคนที่มาเป็น บอกไปบอกไปมาเป็นน้อยบอกคอยเป็นลูกคือเจ้าแน่บอกไอ้แพ้ใหญ่เบื่อเมียหน่อยอะน้องใจบ่พองเบิดความร้องรักรีบกลับให้ดีไปต้องตายก็ตายเสียดีกว่าอยู่ให้ผัวเจ้าชู้ไม่อยากเยี่ยมหัวใจ มีเป็นร้อยเป็นพันทำไมมีฉันก็ไม่ว่าอะไรเพราะร้องเธอตำแหน่งเมียใหญ่มายกให้เธอไม่น่าเสียตาเด็กตากันนานเลยคนเคยรักกันดีดียกยกไปบอกรักตาดีแม้แต่ที่พี่ยังไม่เสียดายพอแค่รวยตำแหน่งเมียหลวงใจกว้างจริงนะผู้ชายแต่ฉันนี้ทนไม่ได้อยากจะตายข้าง พออยากเห็นเธอพออยากบอกไปเอาแต่น้อยให้กันเดินใจเลยเมียเดินเมีย เมียคนเมียไม่ต้องการจะเป็นสะพานหรือบันไดให้ใครทำมาบ้านหลังนี้ยังเราได้อาศัยสายตาถูกสร้างขึ้นมาด้วยมือของเราสองคน ใจน้องคนที่ก่อสร้างบ้านใหญ่แล้วมาก็มาอาศัยก็ไว้ที่ข้างเรือนเราแต่ที่นอนมอนมุ้งจากห้องนี้ไปให้เขาเอาสุขเท่ากันไม่จำคนยาก พอดีพันนี้ต้องกอดเพราะว่าน้องมีเปิดไม้ขาน้องตายสักนี้ไม่ซ้อนก่อนนั้นบอกว่าใจแต่น้อยอยากจะตำแหน่งเมียหลวง ยัง ไม่
ฝากลงส่งต่องานก่อนรับทีพระเอกหนุ่มกตัญญูเสียงอมตะ น้องมานะเพชรบ้านแพง
ครับมาเป็นแค่สวัสดีพี่น้องกาฬสินธุ์ทุกคนครับ โอ้ ใจมันเท่ ง่าย หลอกลวงมาแล้วมากมายที่นี้เองชายก็เกินไปน้อย จากคนตอนแลหลอกแม่คนที่รัก มันปวดใจนักเพราะรักเอาใจมองอายตายจริงๆตายจริงๆทำไมแยกทางถึงเชื่อนางก็แล ขี้โกง ลงในสางก็เป็นคนเพิ่งบ่เรนลงไปลงในสางก็เป็นคนเพิ่งบ่เรนลงไปก็ยังต้นอะไรใจดังรักรักก็กิ๊กละพันไม่พอตอนนี้ใจตั้งฟังต่อเล โอ้ ใจมันเท่ จะกินยังดอก เที่ยงคืนฉันตลอดกำคืนแต่ควงใจเองโดยไม่ซ้ำหน้า กัน กลับมาถึงกันไปเห็นรักแบบดังรองเท้าพอจูนี้เจ้าคนนี้เก่าก็เปลี่ยนไปพัน สมองของเธอฉันตามไม่ทันปวดหัวทั้งวัน ปวดตอน เป็นวัดแผ่มารักไปนะอะไรให้เลยเป็นวัดแผ่มารักไปนะอะไรให้เลยก็ต้องไปกับปากแล้วก็เจ้าอีกเพื่อนี้เพิ่งมาจากลายแต่ว่าใจการจะไม่มีทางเองผู้หญิงตอแหลงอแอเงินมาลาย ไปทางไหนจะไม่ได้ควงกับหลอด สมองของเธอหนักกว่าจราจรจนกันวนรถวิ่งมาลายกัน จนกันวนรถวิ่ง มาลายกัน ขอบคุณนะวันนั้นใจ
บอกว่าบอกว่าเด้อ ดวงใจเอ๋ยทำไมเธอคิดถึงเขาจังเมื่อบอกว่าเห็นร่างเป็นชายอื่นนะฟ้าสนาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็ พันลืมแต่เรา ใจดี ทำเป็นเอาจริงเรื่องผู้หญิง มันละมาลอยตองมันอ้วนพอตั้งใจไว้ต่างคนใจคิดถึงจะลงแห่งเอาพี่ว่าตกยับฝ่าคนละตะเวนแดงคิดอะไรละหัวคนของพี่คิดอะไรละหัวคนของพี่ก็พี่ของคุณของคุณของพี่ก็พี่ของคุณของคุณของคุณของพี่ของคุณของพี่ของพี่ของคุณของพี่ของคุณว่าพี่เป็นแก้วเนาะยศ ปากว่ามีแต่คนเจ้าพี่ใน แต่ทางหัวใจ คิดถึงน้อง ขอบคุณเราประทับใจครับ
ไปหายึดของเขาลงเลย
แค่นี้ผมไม่เหยียบตะกะตันเสียงอีสานเลย ฟังเสียง มาผมเหรอ ออกมา ทุกคนทำทวนหนาวจวนใจห่างทั้งน้อยใจ หมดหน้าหนาวหน้าร้อนรอต่อไปอยากเห็นชายในฝันนั้นหน้า ลุกนั่งยืนค่ำคืนมองภาพแดนคนไกลแดนคิดถึงเราบ้างไหมน้องเป็นคนคอยน้อยใจ คอพี่ก็รอถึงปีพี่ยังไม่ มา สาวเอ่ยไม่เห็นของเลยวันเมื่อสองกองเห็นแต่ข้ามตัวเองกับชาวบ้านข้างหน้าคนข้างหน้ารออยู่เป็นปีเต็มที่ไม่น่าที่คอยตายไปแล้วมองไปแถวตลาดกันว่ากินหอดคนหลังเท้ากันจะอยู่เห็นกันเราเคยบอกกันคุย ร้องเลยยังน้ำเมื่อ น้ำหน้าหน้ามนต์น้องตัวตอนเย็น จำได้ไหมน้องคำนั้นเป็นคำพูดกันมางานไกลทำไมปล่อยใจ คอยนั่งคอยจนน้อยใจผ่านวันเปลี่ยนไปคอยตามเขาไม่มาเยือนเอาข่าวไปกินโรคร้ายมันยิ่งคอยเตือนน้ำตาเตือนเหมือนคนป่วยโรย เอาเอ็นไม้เป็นแผ่นอ่อนเอาเอ็นไม้เป็นแผ่นอ่อนคงนอนเยียบไปอุ่นมันไม่ไปใจนั้นยังอุ่นเอาอายคำก็ยังเสียงของสาวของขันลาคอนเสียงของสาวของขันลาคอนแต่เอาวันกินหอดตัวมือจะเริ่มเธอที่ตายแล้ว ที่ตายแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะขอบคุณแม่กุหลาบด้วย